บออเซียงชนแนลมาเด้อมาเด้อนอจุมาเด้ออเนอเบอจังนอนเนียบอลเสียงก็บอลบอลเสียงก็บอทายเนี่ยเลมิเตอร์โซ่หมดใหญ่เหมือนจดนนะฮะมีมีหาตมตอันตู้ดำๆนี่ของบอลเสียงตัวแดงเ่ยของบอลชายมาหน่ะ

เดินไปหาบักโชวน่ผู้เพื่นเห็ุยคุณชองหะไปนะไม่ไมใหญ่่อไรเ่าานพุ่มวะเด่อก็ได้พูดหนึงแล้วไม่ใหญ่เท่่เมือนหาก็ถืออก็เดินทางมาจากบุญวะไปหเดินทางมาจากสามโมงไปไหนคนก็เอาใจใส่อยู่ในการเอาสิเอาอย่างเนาะ มัใหญ่เนมาไ ấ y อะไรนมใ่จะปีนทางหลังมาจอดกันละเพื่นอายเพื่นไเลยมใหญ่งโอ้อิชอกิชงพชมีเยมกดพินี่ราต้องไมิามด้เราก็มาเลยจบ้งว่าเราไ เพื่อนๆเพื่อนพี่น้องเพื่นเอ้เพื่นกมาเพือนพ่อเราอยู่ีไเพื่อนพ่อเพื่นเ่ใจนหือเล่บนบจงมกาง่ั้นลไก่เเนี่ยกน้องเขอันนี้ในคุณวัน่นเอนุวันอ้บกิปาได้เหนือลเหนือาินนอเอาว่าตัวนี้ได้บาทตัวนี้เย่นเจสุกตัวมัน้อยกุ๊กแซ่

ลสีน่ลมนผู้ชายดเลยสุดไ่ได้ัสนี่ยาเลยเลือดจังเอ้าเอาเอาจะเลือดเอ้าเลือดจังเอ้าหมือกลองไปเลือดก่อนเด้อมีนองเอาเอ้เอาเอาลเือดมาพูดได้เขาพูดนั่นเนอะตองเลือกป็นไพเป็นไพเห็ดบัวทองกันนะนนนข้ารัลแ้วนี่นะอย่าพูดมากอย่าพูดมาก เห็ดบุหมโป่อย่าพูดมากเลยพี่น้องเขาาปเถ่าโปกันวาดอกซินนะสงั่นเอเอาสิงนะนันะกูนะนี่นี่พูสหัว่นใหน่ๆเยไปดูก้อนบอกเด้อปู้ยายได้สามทงอันนี้เทปบันในพวกเจ้าได้ลืมแล้วีแต่บ่งนดะอันนีอันกับดีอันนั่นอันนั่นน้าอ๋อคุณเถิงขึ้นไร้เต็มคู่วเลยนั่น เสนเดียวหนุ okay. you know. ่มๆเสนเดียวเลยเอ้นเดียวพูดแต่เส้นนะพี่น้องนี่เด้ออันนี้พูดแต่เส้นนพูดในในอันบอนกเสียใจเอดีเด้อพูดแต่เสนจะมตอนที่มาปูก็บูดใหญ่เต้บูดเต้งเสอนะ่ัราแล้วพูใหแล้วพูังแล้วยังวีผกูออยังไล้า ยอาไรบ้างทางเจ้าน่ะโอเคโอเคใช้ถุงไงนี่โอเคนอพี่นอนเข้าเนาะจบบริบุญหยาบพี่นอนลำหลังงูยง